สารคดีประวัติอุทยานธรรมวังวิโมกข์ อุทยานธรรมวังวิโมกข์ได้ก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2548 โดยพระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโต และคณะกรรมการชาวบ้านคอนสวรรค์ ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ บำเพ็ญธรรม ของพระภิกษุสามเณร และใช้เป็นศูนย์ จัดอบรมปฏิบัติธรรม สำหรับข้าราชการคณะครู พยาบาล และนักเรียนนักศึกษา รวมทั้ง ประชาชนทั่วไป จุดมุ่งหมายในการสร้างอุทยานธรรมวังวิโมกข์นั้น จุดประสงค์ เพื่อใช้ในการพักบำเพ็ญธรรม ของพระภิกษุสามเณร แล้วมีอุดมการณ์ ที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างคน สร้างพระ สร้างคน และสร้างเยาวชนของชาติ นั้น อุทยานธรรมวิโมกข์นั้น จึงไม่ได้เน้น ไปที่ด้านการก่อสร้างทางวัตถุ แต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังเน้นในการที่จะสร้างคนไปพร้อมๆกัน โดยในแต่ละปี จะมีการ จัดงานอบรมปฏิบัติธรรมประจำปี ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ เป็นประจำ ทุกๆปีจนถึงวันที่ 2 มีนา ในวันที่ 5 ธันวานั้น ก็จะได้มีการจัดอบรม คณะครูข้าราชการพ่อค้าประชาชน ทั่วไปทุกๆปี ซึ่งโครงการนี้ ได้จัดมา ตลอดทุกปี ซึ่งเป็นโครงการที่เน้น ที่จะพัฒนาบุคลากรทางด้านการศึกษา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ของกลุ่มข้าราชการทั่วไป
ขอบฟ้ากว้างไกลหวนให้คิดถึง ตะวันสีแดงดวงหนึ่ง ชาติชายประกายสุรี ท่ามกลางฟ้ามน ตะวันประกาศศักดิ์ศรีลบเลือนเมฆหนาดำกาลี สาดสีส่องทางผู้ค น ดังนกหลงทางไกลห่างถิ่นฐานตะวันสีแดงพาผ่านหลบหายไปไกลสุดตา เมื่อยามฟ้ามน ผู้คนเฝ้าคอยถามหาเสรีภาพเจ้าโดนทาพา อิสระของเจ้าถูกกลืน คนดี มีไหม ในแผ่นดิน คนดีดับดิ้นสูญสิ้นมาลาย ให้บทเพลงคนดีก้องเกรียงไกร สืบเชื้อสายในใจชนคนรุ่นใหม่ ไม่สิ้นเสียงเพลงบรรเลงขับขานเย็นสายลมโชยผ่านความหวังยังคงกว้างไกล ไม่มีเมฆหมอกฟ้าดำบดบังฟ้าใส ขอยืนหยัดต่อสู้ต่อไปโอ้เมืองไทยไม่สิ้นคนดี คนดีมีไหม ในแผ่นดิน คนดีดับดิ้นสูญสิ้นมาลาย ให้บทเพลงคนดีก้องเกรียงไกร สืบเชื้อสายในใจชนคนรุ่นใหม่ ไม่สิ้นเสียงเพลงบรรเลงขับขานเย็นสายลมโชยผ่าน ความหวังยังคงกว้างไกล ไม่มีเมฆหมอกฟ้าดำบดบังฟ้าใส ขอยืนหยัดต่อสู้ต่อไปโอ้เมืองไทยไม่สิ้นคนดี คนดีมีไหม ในแผ่นดิน คนดี ดับดิ้นสูญสิ้นมาลาย ให้บทเพลงคนดีก้องเกรียงไกร เปล่งประกายไฟศรัทธาคู่ฟ้าดิน คนดีมีไหม ในแผ่นดิน ค นดี ดับสิ้นสูญสิ้นมาลาย ให้บทเพลงของดีต้องเกรียงไกร เปล่งประกายไฟศรัทธาคู่ฟ้าดิน
ในปัจจุบันเราจะได้ยินข่าว อยู่เรื่อยๆว่า เด็กและเยาวชน มีปัญหาทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นทางศูนย์อุทยานธรรมวังวิโมกข์ จึงได้จัดโครงการ อบรมและพัฒนาเยาวชน อยู่เป็นประจำทุกๆปี โดยใช้ชื่อของโครงการว่า โครงการ พัฒนาบุคลากรต้นแบบ โครงการ ค่ายอาสา พัฒนาชุมชน โดยได้นำเอาเยาวชน ในท้องที่ต่างๆ ทั้งใน อำเภอรัตนบุรี หรือนอกเขตอำเภอรัตนบุรี รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง เช่นจังหวัดร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ได้มาเข้าค่ายอบรมพัฒนาทางด้านจิตใจ และยังได้ออกบำเพ็ญทำกิจกรรม ในหมู่บ้านต่างๆ ในหลักสูตรการพัฒนาชุมชน ได้ศึกษาเรียนรู้ ไปพร้อมๆกันกับการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ในชุมชน ในการแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติด การแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาท ในสังคมในชุมชน และปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ และประชาชน พ่อค้า ทั่วไปที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรม ค่ายอาสาพัฒนาชุมชนได้มาร่วมกัน เพื่อที่จะ พัฒนาเยาวชนของเรานั้น ให้มีความเสียสละ ให้มีจิตใจอาสากล้าเสียสละ และรู้จักดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและก็ดีงาม
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดิน แอมพา
ดังฟ้าบันดาลให้อาจารย์มาที่นี่เพื่อสร้างเด็กไทยที่นี้นำทางชีวีหวานชื่น สร้างชีวิต ให้สิทธิ์สิ้นมองกล้ำกลืน ทุกชีวิตเย็นชื่น เหมือนพระสกิดกลางใจ เราพร้อมเป็นเพื่อนร่วมคำสัญญาน้องพี่ ไม่คิดทำร้ายตบตี ไม่มีผิดศีลทำได้ ด้วยเรารัก เราห่วงและห่วงแดนไทยจะขอสร้างชีวิตใหม่ เลิกแล้วเรื่องภัยหวยยา เรื่องเวรกรรมทำไว้แต่ปางก่อน จะไม่ทำเดือดร้อนเหมือนตอนที่ได้ก่อมา ด้วยจิตหวัง พึ่งทำน้อมนำชีวาพอแล้วเรื่องบาปเลวช้าเพราะน้อมนำมาแต่มองไม่
นำเสื่อมาปูเพิ่มอีกนะครับเพื่อ
ไปเถิดน้องพี่ไปที่วัดกันเถิดนา
ให้นักเรียนที่มาจากบ้านยะมุด บ้านยะมุด
อาจารย์ท่านเดินทางมาเมตตาหวังสอนทำให
จาก ชุมพลบุรีนะครับ เอาเร็วๆนะครับ ตอนนี้เขามาถึงแล้ว
้
นะครับ
ไปเถิดน้องไปขอฝึกฝนดวงใจ
ก็แจ้งให้นักเรียนทราบนะครับหลังจากที่
ไปนะเพื่อนจงรีบไป สู่แดนแห่งรถ
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ถวายภัตตาหารเช้าเสร็จ
พระธรรม
ก็คงจะ
และในทุกๆเดือนนั้น ทางอุทยานธรรมวังวิโมกข์ก็จะได้มี โครงการ เพาะพันธุ์ชาวพุทธ ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่ง ที่ใช้ ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เข้าถึงหลักของพระศาสนา ให้รู้จักวิถีชีวิต ให้รู้หลักธรรม ที่จะนำไปดำเนิน ชีวิตหรือนำไปประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน ให้ได้เกิดประโยชน์ ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา และยังได้รู้จัก หน้าที่ของชาวพุทธ ที่จะเป็นแบบอย่าง ของชาวพุทธ ต่อไปในอนาคต ซึ่งจะได้ออกไปเป็นพ่อที่แท้ แม่ที่ถูก แล้วมีหนำซ้ำ ยังได้กระทำเป็นลูกที่ดีในปัจจุบัน นั้นโครงการพ่อพันธุ์ชาวพุทธนี้ จึงได้มีจัดขึ้น ในทุกเสาร์ที่2และเสาร์ที่4ของเดือนเป็นประจำทุกๆเดือน
เมื่อถึงเดือนเมษา ถิ่นบ้านนาดังฝัน ทุกชีวิตเป็นนิมิตใหม่พลัน ด้วยธรรมอันพระอาจารย์สอนสั่งเยาวชนก็ตั้งจิตน้อมสู่ธรรม ฟังธรรมะชาวคำสุดแสนสุขใจ พวกหนูคอยคิดถึง สุดซึ้งใจหนักหนาเหมือนดังฝันเหมือนสวรรค์ส่งมา สอนบรรดาชาวประชาชื่นจิต จนละแนวทางผิดจิตน้อมสู่ดี เยาวชนน้องพี่ต่างนี้บาปเวร ดวงจิต ต่างร่มเย็นหมดสิ้นลำเค็ญรักพระธรรมคลายเศร้า เลิกเหล้ายาและกัญชามอมเอา เลิกเหล้ายาและกัญชามอมเอา